กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับ Nine 1 2 3 4 อีกแล้ว เย้ และในวันนี้นะครับเราจะมาเล่น map ใบมีดบอลหรือเบสบอลนั่นเองมา และก็ได้เวลาเริ่มแล้ว เล่นแต่ฟีฟ่าฟีฟ่านะครับ มา วันนี้เราเบื่อฟีฟ่าและเรามาเปลี่ยนบรรยากาศมาเกม Roblox กันบ้างดีกว่ามา จึ๊บโหตีไม่ทันเลยทุกคน นี่ขนาดไปแอบเล่นมาก่อนนะเนี่ย ดีๆมีตอนนี้คือแบบมีดาบแล้ว นี่ครับ เดี๋ยวเราก็จะมาดูดาบกันนะ นี่ดาบทองของเรา เราต้องใช้นะฮะ นี่ครับ ดาบของเรา ดาบใหม่ รุ่น limited ไม่ใช่ อันนี้คือเรามี อันนี้คือผมมีอันทองอันแรกเลยนะ ที่เหลือนี่คือถ้าสุ่มไปนี่คือเกลือหมดนะ เชื่อไหม ถ้าผมสุ่มไปนี่คือเกลือหมดนะ ลองสุ่มดู ของดี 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 พูดของดีไม่เคยจะได้ ได้อะไรวะเนี่ย โอ้ โคตรอ่อนอะ ได้อะไรไม่รู้อะ อุ้ย เดี๋ยวตาต่อไปก็จะเริ่มแล้วนะ วันนี้เดี๋ยวก็จะมา คือวันนี้ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวก็จะใช้ skill นี้ให้ดู skill ที่มันแบบกดแล้วมีกำแพงต่อให้เราขึ้นไปด้านบนนะ อุ้ยโห ห้ามใช้ skill อีก โห อะไรของเขาเนี่ย ห้ามอะไรนักหนาก็ไม่รู้ เห็นแล้วงงเลย อุ้ย นี่ไง บอลอยู่ที่คนนี้ แต่ละคนนี่คือรับไม่ได้กันเลย นี่ขนาดคนเล่นนานแล้วนี่คือแบบยังรับไม่ได้เลยนะ คือเราไม่ได้เจอกันนานเลยนะทุกคน คือแบบไม่ได้ถ่ายคลิปมาหลายวันเลย ติ้ง มายังได้อยู่ นี่ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ นี่ ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ เป็นไง ยังได้อยู่ นี่ นี่ ติ้ง เอ้า ตีไม่ทันเฉย โอ้ ตีไม่ทันเฉยเลย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร นี่แล้วก็มาเต้นกันต่อเลยนะครับ จี เต้นรอเลย นี่ครับ นี่ เอ้ย พอเหอะพอ คลาสสิกทุกคนเอ้ย คำถามวันนี้จะมีคำถามท้ายคลิปนะทุกคน คำถามท้ายคลิปปกติไม่ค่อยมี เล่นแต่เกม FC Mobile เกมบอล ไม่ค่อยมีคำถามท้ายคลิป หรือใครเบื่อ FC Mobile เนี่ยก็ นอกเหนือจากเกม Roblox ก็คอมเมนต์มาได้ ถ้าทุกคนเบื่อผมก็จะเปลี่ยนคอนเทนต์ นะ โอ้ย มาเลย นี่ อย่าคิดว่าผมตีไม่ทันนะ เอ้ยส่งไม่ให้ใครดี นี่ส่งมาทางนี้อุ้ยโอ้โหไม่ทันอีกแล้ว ซีดีไม่ทันตลอดเลยอ่ะ โอ้ คือสรุปจะได้มารีวิว skill นี้ไหมเนี่ย ก็ต้องรอดูต่อไปแล้วนะ แล้วเรามาดูเขาบวกกันเลยดีกว่า โอ้จะได้ไม่เบื่อ มาดูกันครับ อุ้ยแล้วคนนี้มีดาบโคตรเท่ เท่จัด ไปดู เฮ้ยคนนี้ดาบก็เท่นะ ดาบก็เท่พอสมควรเลยเดี๋ยวไปดูที่ดวลๆกันก่อนนี่ไง เขาดวลกันอยู่ ตอนนี้เหลือคนไม่มากแล้ว คือเหลือคนไม่มากแล้วนะครับตอนนี้ ที่เหลือๆก็คือเป็นพวกที่แบบตีเร็วๆที่เราเห็นอยู่เนี่ย โอ้โห ถ้าใครอยากให้ผมไป1-1บิดบอลกับใครก็ สามารถ คอมเมนต์มาได้เลย นะ ปิ้ง ปิ้ง ปิ้งโอ้โห เดี๋ยวเราคอยรอดูคนนี้ละกัน เพราะดาบเขาเท่มากเลย หวังว่าเขาจะชนะนะทุกคน เอ้ยสวยสวยเพื่อน เป็นเพื่อนกันตอนไหนเนี่ย เอาสรุปใครชนะ RICH ใครไม่รู้อ่านชื่อไม่ทัน คลาสสิก เฮ้ยส่งบอลมามั่งสิ ไม่มีใครส่งบอลมาเลย ยาฮ่าฮ่า ไม่มีใครส่งบอลมาให้ฉันเลย ไม่มีใครส่งบอลมาให้ผมเลยอ่ะ เฮ้ยนายส่งบอลมาให้เราหน่อยสิ Hey you ไม่ส่งบอลมาให้กันมั้งเหรอ เฮ้ย คือเขาไม่คิดที่จะส่งบอลมาให้เรา คนมันต้องรีวิว skill เนี่ยฮะ โอเค งั้นผมกดใช้ให้ดูเลยแล้วกันนะ ก็ skill ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว มาต่อ EP ให้ เดี๋ยวก็จะมาอัพให้ดู นี่เราอยู่ด้านบนนะ ไม่มีใครตีถึง มาครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตอนรอบนี้ผมอยู่ได้นานจัด โอ้ยกำลังพูดเลยว่าตัวเองอยู่ได้นาน สุดท้ายก็เรียบร้อยไม่รอดฮะ โอ้ย น่าเลยเรา มาครับ สุ่มดาบต่อเลย สีทอง ขอสีทอง โอ้โหนิดเดียวอ่ะ เอาใหม่ ยังไม่เข็ด ฮึบ เกลือแน่อะไรอย่างเงี้ย ยังไงก็เกลือ โอ้ มันเกลือตลอดเลยอ่ะ ไปสุ่มระเบิดมั่งนะ ดูกันว่าระเบิดเราจะได้ของดีไหมมา ก็ตามเคยนะ แต่อย่างน้อยระเบิดเราก็ได้มาระเบิดแบบสุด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 สิ สุดเฟี้ยวมา ระเบิดสุดเฟี้ยวนะ ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้ มันชื่อว่าสุดเฟี้ยวหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ คลาสสิก มา คราวนี้ผมจะอยู่ให้ถึงรอบสุดท้ายให้ได้ มา ผมเล็งไอ้เนี่ยอะไรนะ ผมเล็งไอ้นี่แล้วกันเนี่ย ไอ้เสื้อดำๆเนี่ย มันคู่ศัตรูกับผมโดยที่ไม่รู้ตัว เพราะว่ามันเก่งเกินไป มันเลยต้องเป็นศัตรูผม นี่แค้นนัก มาครับ มา เฮ้ย ฮัลโหล อย่าส่งบอลมาทางผมแล้วกัน เดี๋ยวตาย อย่า ขอร้อง อย่าเลย ตีกันอยู่ตรงนั้นแหละ อย่ามายุ่งกับผม ตีโต้บอลกันอยู่งั้นแหละ บอกว่าอย่ามายุ่งกับผม โอ้ย ตีกันอยู่งั้นแหละ ห้ามมายุ่งนะ อย่ายุ่งนะ ผมจะอยู่ตรงนี้ ไม่ทุกคน โอเค ตอนนี้เราปลอดภัยแล้ว โอ้โห กำลังพูดเลยว่าเราปลอดภัย โอ้ย ฮึบ สวย ฮึบ โอ้โห จบกัน แล้วว่าเราสู้เขาไม่ได้ แล้วว่าเราไป 1-1 กับคนอื่นกันดีกว่าปะ ชิบและมาแล้วครับผม โอเค แล้วเราก็มาใน โหมดดวลและ โห มาเราไปดวลกับคนอื่นกันดีกว่า ในเมื่อเราสู้ในเซิร์ฟไม่ได้อะ ใครวะเนี่ย โอเค เล่นด้วย เล่นด้วยก็ได้มา เล่นในโทรศัพท์ด้วย ส่วนใหญ่คนที่เล่นในโทรศัพท์ก็ตึงนะ คนเล่นในคอมก็ตึง ตึงเยอะเลยแหละ คนเล่นในคอม แต่คนที่เล่นในมือถือก็ไม่ใช่ว่าเล่นๆนะคุณ เฮ้ย ศัตรูเรามันจะเก่งสักแค่ไหน มาดูกัน มันจะเก่งสักแค่ไหนกันเชียว เฮ้ย ขออัพดี อัพ โอ้โห อัพไม่ได้ มา เริ่มเกม ได้เวลาเริ่มแล้วสินะ ย่า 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 เย้ ก็ไม่เท่าไหร่นี่นะ คู่ต่อสู้เราเนี่ย ก็ไม่เท่าไหร่นี่นะ ไม่ คือพอเราได้ปุ๊บ คือเราขิงก่อน พอเราได้คือเราขิงก่อนไง พอเราไม่ได้เราก็ไม่ขิง น่ะ เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ จะเข้าไปใกล้เขาสุดท้ายตัวเองตีไม่โดน ผมเนี่ยแหละ ติง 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 เรียบร้อย เก็บสอง เอ้ย เก็บหนึ่ง เรียบร้อย เรียบร้อย เจอผมตีเข้าไปใกล้ๆหน่อยนะ มา ปับ นี่ เจอลูกบอลหันหลัง นี่ จิ๊บ เอ้า ไม่น่าเล่นท่าเลยเรา เฮ้ย รอบตัดสินแล้ว โอ้ ไม่น่าเล่นท่าเลยเมื่อกี้ ถ้าไม่เล่นท่าคงชนะไปแล้วแหละ ชอ ชอ เอา อ้าว เอาเฮ้ย ทำไมชนะ เขายอมแพ้ เรียบร้อยครับ ยอมแพ้อย่างนี้ก็เรียบร้อยเลย โอ้โหเมื่อกี้ นี่ยอมถึงกับยอมแพ้เลยทีเดียวนะ มาสงสัยเก่งเกินไม่ใช่หรอก เดี๋ยวแม่ก็เน็ตหลุดแหละ ดูออก มา เดี๋ยวผมจะลองเล่นกับไอคนนี้ดู อุ้ยดูทรงแล้วน่าจะไม่ได้เติม หรือเติมก็ไม่รู้นะ เฮ้ย ถ้าสายฟรีนี่ เขาเป็นสายฟรีแบบเราแน่นอน 100% แต่ถ้าเกิดเขามี skill เทพๆนี่ ที่ต้องใช้ Robux นี่คือจบเลยนะ แค่ดูจากการแต่งตัวนี่ก็แบบ ผมอันนี้เดานะ ทรงผมเติมแมสเติม เสื้อเติมลายเติมไม่ใช่เสื้อไม่เติม ลายก็ไม่เติมพูดผิด มาตีมาเลย ติง มาติงเอ้า อะไรอ่ะ โอเคสงสัยเราต้องเล่นดีๆแล้ว เราต้องไม่ติดตลกแล้วมา ติง อาฮ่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 า ถ้าเราไม่ติดตลกเราก็ทำได้นี่หว่า ถ้าเราไม่ติดตลกเราก็ทำได้นี่นะ ติง ติง เรียบร้อย ว้าวแต่ skill นี้มันก็ดีอยู่นะ เวลาเขาตีกันเตี้ยๆใช่ไหมเราจะได้ตีแบบสูงๆ ตีมาเลยไม่กลัวหรอก ตีมาเลย ไม่กลัวหรอกเฟ้ย ตีมาเลย ตีมาเลยตีมาเลยตีมาเลยอ้าว โอ้ กดก่อนบอลจะมา มันดีเลย์ก่อน รอบตัดสินแล้วมา รอบตัดสินแล้ว โดนแน่แกโดนฉันแน่ ฮ่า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 ไม่รอดหรอก จะขออีกตาเหรอ ได้ทุกคนถ้าเกิดอีกตานี้จบคือผมจะปิดคลิปแล้วนะ มาผมขอตบไอ้นี่ก่อนมา ขอตบไอ้นี่ก่อนมา ตบไอ้นี่ก่อนมา ขอตบไอ้นี่ก่อน เอ้ยโอ้ยเปลี่ยนดาบ แสดงว่าเขาเปลี่ยนร่างแล้วนะครับ โอ้ยดาบนี้กับดาบนี้มาเจอกันเหรอ อุ้ยดาบนี้น่าจะแรงนะ มาครับมา เขาน่าจะเปิดโหมดเอาจริงละอ้าว ฮะ ทำไมเขาตายอย่างนั้นน่ะ ฮะ ทำไมตายงั้นอ่ะ เอ้ย ตีดิ อย่าตายอย่างนั้นดิ เออ ให้มันสนุกสนุกหน่อย ไม่ใช่ให้มันตึงเครียดเข้าใจไหม ฮะ นี่คือเขาเปลี่ยนดาบนึกว่าจะเปลี่ยนร่างแบบฉอแบบตีรัวๆหรือว่าเขาอ่อนให้เราก่อนสองตา น่าจะใช่ ดูทรงออก นี่ไง อ่อนให้เราก่อนเถอะสองตาเห็นไหมอ่อนให้เรา ว่าเร็ว จริงเราก็อ่อนให้เขาเหมือนกันแหละ <laughs> อย่าเชื่อผมเลยมันคือความเท็จ เฮ้เฮ้เฮ้ติงเอ้า อะไรวะ มาทุกคนรอบตัดสินแล้ว มารอบตัดสินแล้วอ่ะ ตัดสินแล้วมา ตัดสินแล้ว ตัดสินแล้วมาทุกคนตัดสินแล้วติง ติง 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 เอ้า โอ้โห โดนเฉยเลย โอ้จบแล้ว ไปก็ได้ จบคลิป จบคลิป จบคลิป